สวัสดีคือเก้าล้านพม่าชินองมืัอนี้ก็เวลาบา่ายจะออกไปตามลาหาปลาาหอยู่หากิน,นเราจไปปักเบ็ดมือน,นี้เนาะปักเบ็ดได้ตึ๊งเบ็ดได้จะนอนคืนนึงเนาะนี่นเ,นเป็นบรรยากาศน้ำนองเนาะน้ำขาดฝนตกนานจะลายนนหนึ่งตอนนี้เรากำลังปักเบ็ดเนาะปักเบนะ็ดปักขุด นี่เป็นบรรยากาศเป็นน้ำข่าเนะ้ะอาจจะนวดนี่ประมาณคืนนึงเนะ้ะมื้อเช้าปรบมาณตอนนี้กปมมนะ็ประมาณสามโมงประมาณสามโมงสี่โมง ใน,น,นเน็ตหอดมือมึงเพื่นดิอมอาันเี้กินข้าวแค้มนำเลยม่หมูมันมาไหนรองทนิดกินแกงปลาหน่อยนึง,งเป็ดมันนี่ก็จะนอนขึ้นนึงเนาะบางยาวๆมันนี่เขาแรง แกงปามหอนกินช่องเี้ยนนึงมอก,กปีก,ก,กนนเนาะปีปรากดตัมงนนงนี่เป็นลอบสิบีตโม่กนนี่ข้แรงชิบีตโม่ลอบทิดทีไปยาบมาเนาะกบพอได้อยู่ประมาน,นี้อีกนึงเนาะนี่เป็นลอบชิบโมนี่ อีกรอบนึงเลยกินเขาแล้วสิไปย่ามอีกแบบมึงคนงานลอบทุกอิศของเขาเนาะได่าร้ายซ้ำไปนี่เนาะปรากฏในท้งหมด7เจ็ดตัวเนาะเอาตุกิศเนาะกลามันนี่เราะมื่เนาะ นก็จะเป็นมอน,อ,นอนเที่ยวชินนอเนาะแคมสำหรับสองคนบนนอนก็นลกลนนนะลู่ลาดีเลยเนาะทางศาสตร์บนลวดเปนน,นนีนนะนานลวดเก่าประมาณเนาะมเชี่นะยวในประมาณสามโลเนาะ Okay, was not.